สบายดี มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับช่อง Maisy ครัวน้อยๆ มื้อนี้สีสิพาไปปลูกผักอีกแล้ว สิพาไปปลูก อันนี้มีผักหอมเปเนาะ สิไปปลูกใส่แปลงนี้เนาะ ผักหอมเปเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะ แปลงนี้สีสิใส่ไอ้ผักหอมเปเนาะ เอาใส่หลายๆ โลด ให้มันขึ้นแล้วเฮาค่อยไอ้ลกเอา แปลงนี้สีกะลงแล้วเรียบร้อยเนี่ย เหลือน้อยเดียว เอาไปบักหลาย หว่านใส่หลายๆ แล้วเนาะ บัดมันขึ้นใหญ่มาแล้วเฮากะไอ้ย้ายเนาะ ย้ายต้นมันออก เดี๋ยวไปหว่านแปลงต่อไปเลยเนาะ สองแปลงนี้สีสิใส่ไอ้ สีสิลงผักหอมไว้เนาะ นี่ สีลงผักชีผักหอมไว้ เดี๋ยวแปลงนั้นสิใส่ผักกาด แปลงนั้นสิปลูกหอม ปลูกหอมแบ่ง ใส่แหละ บ่ได้เอามีดมาสวนค่อยๆ แล้วเอาหว่านถี่ๆ เลยเนาะ เอาหว่านถี่ๆ หว่านถี่ๆ <laughs> บ่แม่นหว่านทูถี่ เอาหว่านถี่ๆ ใช่ไหม เดี๋ยวแปลงนี้สีสิไอ้มาใส่พันธุ์น้อยกันเนาะ อันนี้เป็นหอมพันธุ์ใหญ่ อันนี้เม็ดสีแดงๆ นี่เป็นพันธุ์น้อยพันธุ์กลางเนาะ มันบ่พอ แปลงนี้สีสิมาหว่านผักกาดเนาะ ผักกาดไอ้กวางตุ้งดอก แล้วก็ไอ้กวางตุ้งบ่ดอกเนาะ จะเป็นจั่งใดกวางตุ้งบ่ดอกกะติ ໄປຫວ່ານຂີ້ແກບ. ມາຫວ່ານຂີ້ແກບແປງທີສອງກັນເນາະ. ປູກຜັກຫອມ ລົງແລ້ວບໍ່ຂອງຍາຍນະ? ຂຽວລົງ ຂຽວລົງ ຝົນມັນຊິມາແລ້ວ. ມາໃສ່ແກບແປງທີສາມກັນເນາະ. ຊິມາໃສ່ຂີ້ແກບແປງທີສີ່ກັນເນາະ. ຕອນນີ້ສີກະຫວ່ານຂີ້ແກບໄອ້ຊຸມນັ້ນແລ້ວເນາະ ດຽວສີຊິມາລົງຫອມແບ່ງຕໍ່ນີ້ ຄຸໜຶ່ງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິພໍບໍ່. ຮ້ອນແຮງໆ ຕອນນີ້ບໍ່ມີແດດແລ້ວ ບໍ່ມີແດດແລ້ວເນາະ. ແປງນີ້ກະພົມນ້ຳເນາະ ໃຫ້ມັນປຽກເນາະ ເພື່ອຊິໄອ້ເໜັບຫົວຫອມນີ້ລົງໄດ້ງ່າຍເນາະ. ຕອນນີ້ສີກະເໜັບຜັກບົ່ວມາແລ້ວລຽບຮ້ອຍເນາະ ດຽວຊິໄປເອົາໄອ້ຂີ້ແກບລົງມາຫວ່ານເນາະ. ຕອນນີ້ສີຊິເອົາຜ້າຂຽວມາຄຸມແປງຜັກເນາະ ຄຸມໄວ້ມື້ອື່ນບໍ່ໃຫ້ແດດຖືກມັນ.
ตอนนี้สีก็ปลูกผักแล้วเรียบร้อยเนาะ หดอีหยังปกอีหยังเรียบร้อยเนาะ บัดแล้วมันขึ้นเฮาก็เอาผ้าออกเนาะ เวลาเฮาหดน้ำมื้อใหม่มานะ เฮาหดผ่านสแลนนี่เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้สีก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆ แหน่เด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตามกันเนาะ สบายดี บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ